สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อเนาะตอนนี้ทุกคนน้องลี่ออกมาข้างนอกเนาะน้องลี่สิมาถ่ายคลิปอยู่ที่ห้างพักสั้นทุกคนซึ่งเป็นห้างที่ตั้งอยู่ อ่านครหลวงเวียงจันทน์เนาะตั้งคู่กับกงกันข้ามกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์มื้อนี้น้องลี่สิมาถ่ายอ่าบรรยากาศห้างให้ พี เอฟ ซี เบิ้งเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนขอเข้ามาว่าอ่าได้ข่าวว่าอยู่ลาวหันบ่นำเข้าสินค้าจากไทยแท้บ่มาถ่ายให้เบิ้งแด้ว่าซะเนาะ อันนี้น้องลี่ก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆเนาะทุกคนเนาะน้องลี่สิมาถ่ายให้เบิ้ง เนาะว่ายังมีอยู่บ่เนาะแล้วก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งได้ว่าเออห้างอยู่ทางฝั่งลาวนี้ประมาณนี้เด้อเนาะคนอาจจะบ่ได้หลายซ้ำห้างอยู่ไทยได้ทุกคนเพราะว่าตามที่น้องลี่สังเกตเบิ้งแล้วนะเนาะบ่หลายเท่าเนาะ เนี่ยตอนนี้น้องลี่อยู่ ห้างภาคสั้นทุกคนเนาะ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดใน เวียงจันทน์หรือว่าในลาวก็ว่าได้เนอะทุกคนเพราะว่าห้างอยู่ลาวบ่หลายคือห้างอยู่ทางฝั่งไทยเด้ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ มื้อนี้มาคนเดียวทุกคนน้องลี่เอง อ่าบ่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปดอกเอื้อยบอกให้มาซื้อนมให้หลานเนาะ มาซื้อนมแลกเกิดให้หลานเพราะว่าอยู่ข้างนอกคันบ่มี เนาะ และเคยเห็นอยู่ห้างนี่ว่ามีน้องลี่ก็เลยว่าสิมาลองซอกเบิ้งแล้วก็เลยถ่ายคลิปให้ พี เอฟ ซี เบิ้งเลยเนาะเพราะว่าซอก โอกาสซอกเวลายากหลายช่วงนี้นะทุกคน นี่ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์กับซิอยู่ด้านนี้เนาะ ด้านนี้จะเป็นพักสั้นทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในห้างเด้อทุกคน
เบิ่งดี
แต่ว่าห้างอยู่ลาวนี่สิมีแต่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองกับชั้นใต้ดิน เนาะบ่ได้เปิดทุกชั้นเด้อเนาะเพราะว่าบ่มีคนปานนั้น เดี๋ยวน้องลี่สิลงไปชั้นใต้ดินสำหรับผู้ใดมาโรงอาหารแม่นจะอยู่ในชั้นใต้ดินเด้อทุกคน ตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งคนหลายบ่เนาะ อันนี้อยู่โรงอาหาร ถ้าหากผู้ใดมาต้องได้เอาเงินมาเข้าอยู่ในก้อนเนาะคือกับอยู่ห้างอยู่ไทยเลยทุกคน อันนี้คนในมื้อนี้ สำหรับอยู่โรงอาหารเนาะ ห้างอยู่ลาวก็จะประมาณนี้แหละเด้อทุกคน ถ้าเป็นเทศกาลบ่สินะคนจึงหลายได้เนาะถ้าเป็นวันธรรมดาวันอาทิตย์วันเสาร์กะ วันอาทิตย์วันเสาร์กับบ่ได้หลายบ่ได้หลายคือไทยเห็นนะทุกคน เดี๋ยวน้องลี่สิมาท่าอยู่พี่ให้เบิ่ง ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ อยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์บ่มีเด้อมีแต่อยู่พาร์คซันเนาะสำหรับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวเฮาสิมาเลาะโซนหมากไม้แล้วก็ผักสดก่อนเนาะแล้วจึงสิไปเลาะ อ่าพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งโซนที่มี เครื่องนำเข้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอนำเข้าจากไทยเด้ส้มโอทองดีเนาะ ตัวนี้ราคาหนึ่งแสนสิบเก้าพันกีบเนาะประมาณสองร้อยกว่าบาท น้องลี่เคยซื้อกินละเนาะตัวนี้ซื้อมาแต่ไทยตอนนั้น ทุเรียนก็ยังคงมีอยู่เนาะ อันนี้จะเป็นโซน หมักไม้อบแห้งเนาะ ถ้าถามว่านักท่องเที่ยวหลายบ่ตามห้างนี่ก็มีอยู่เนาะแต่ก็บ่ได้หลาย ปานใด อันนี้จะเป็นโซนอ่าอีหยัง เครื่องที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะคะเอาไปอุ่นกินเนาะเป็นของนำเข้าเนาะ นี่ อาหารจีนอาหารญี่ปุ่น อะไรก็ว่าไปเนาะ นี่ อาหารแบบนี้นี่ อันนี้ก็ เป็นสินค้าไทยเนาะนี่ นี่ เครื่องแบบนี้บ่เคยซื้อไปกินจากเทื่อเนาะอันนี้ก็ได้สินค้าไทย โซนนี้จะเป็นโซนของคาวเนาะเป็นผักเป็นอันนั้นเนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งโซน อ่า เอฟ ที เอฟ ซี ขอมาซะ โซนเครื่องไส้เนาะ ทุเรียนอบแห้ง ทุเรียนอบแห้งทุเรียนหมอนทองอบกรอบเออทุเรียนอบแห้งสันทุเรียนทุเรียนอบกรอบเนาะ อันนี้ก็เป็นสินค้าไทยสองแสนสี่สิบเก้าพันประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ อันนี้อาหารประจำวันเนาะ โซนอาหารประจำวัน อันนี้จะเป็นอันผลิตภัณฑ์ลาวเขาเองเลยตัวนี้ นมส้มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ลาวเขาเองแซ่บเลยตัวนี้นะ สินค้าไทยก็มีเด้ นี่ นี่อันนี้แม่นหมดเลยนี่นะ นี่อันนี้ก็คือ แบบ เกือบว่าแม่นหมดเลยนะทุกคนเนาะ น้ำมะเขือเทศอันนี้ก็คือแม่นหมดเลยนี่ เป็นสินค้าที่นำเข้าเนาะ เกือบว่าแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสินค้าแบบจำพวกแบบนี้นะทุกคนเป็นสินค้านำเข้าจาก อ่าฝั่งไทยเนาะ ก็ยังคงแบบขายปกติอยู่ได้ทุกคน สินค้าไทยนะก็ยังคงแบบขายปกติเนาะ นี่คือมีลินด้าแบบนี้นะก็ยังมีอยู่เนาะ นี่ ยังคงมี ในไมโลขนม อันนี้ก็มี มีปกติเนาะ ตามที่น้องลี่สังเกตเบิ่งเนาะห้างคนลาวส่วนหลายบ่ค่อยมาแบบซื้อเครื่องตามห้างเด้อทุกคนต่างจากฝั่งไทยได้เนาะตามที่น้องลี่สังเกตถ้าเป็นฝั่งไทยหันมันซีแบบถ้าเป็นอยู่ในห้างมันซีมักมีของลดราคาเนาะแต่ว่าอยู่ลาวนี่บ่เห็นเลยเนาะ นี่ บ่มีเลย แล้วก็ ถ้าเป็นคนที่ รวย มีเงินแท้ๆจึงสิมาซื้อเครื่องอยู่ห้างเนาะถ้าเป็นคนแบบธรรมดาฐานะปานกลางกะส่วนหลายก็สิซื้ออยู่ด้านนอกเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าไทยเบิดเลยนะ ที่มีของเกาหลีญี่ปุ่นก็มีปนกันไปแต่ส่วนหลายจะเห็นเป็นสินค้าไทยเนาะนี่เป็นโซนขนมกะยังคงมีอยู่คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เป็นเลบอ นี่นะยังมีอยู่คือเก่าเนาะมีหลายรสพร้อม ราคา สิบหกพัน กีบ นี่เดี๋ยวสิมาเดี๋ยวสิมาเบิ่งนมให้หลานอยู่ด้านนี้แหละทุกคน นมของเด็กแรกเกิดอ๋อนี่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 ลืมมาถ่ายให้เบิ่งเนาะเป็นพวกไฮคิวแบบนี้นะก็ยังคงมีขายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนมก่อนเดี๋ยวเบิ่งนมเด็กแรกเกิดก่อนรุ่นนี้อ๋อนี่เด็กเกิดใหม่หาหนึ่งปีตัวนี้อันเดียวกันราคาหนึ่งล้านกับเก้าสิบห้าพันกีบอันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เดี๋ยวเบิ่งตัวน้อยก่อนทุกคนตัวน้อยสำหรับป่องหนึ่งอาถุงหนึ่งเนาะมีถุงหนึ่งราคาสามแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบประมาณเจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยบาทนี่แหละถือว่าแพงอยู่ได้เนาะเดี๋ยวจังน้อยสิมายิบเอาเห็นแล้วเนาะเอื้อยบอกให้เบิ่งแผ่นเพิดให้หลานเด้แผ่นเพิดแรกเกิดเนาะสาเหตุที่ช่วงนี้หลายคนถามมาว่าเป็นหยังคือบ่เห็นไปถ่ายคลิปแล้วเนาะก็คือน้องลี่มาเฝ้าหลานเนาะหลานน้องลี่หาก็เกิดใหม่เนาะบ่ฮู้สิซื้อเลยทุกคนบ่เคยมาซื้อของเด็กเกิดใหม่นี่อันนี้ก็เห็นเห็นเพิ่นโฆษณาอยู่ทีวีก็เป็นของไทยแม่นบ่ล่ะทุกคนนี่แม่นหมดเลยนะนี่มามีโปโกะเบบี้เลิฟอะไรหลายๆอย่างเนาะนี่เดี๋ยวจังน้อยสิพาไปเบิ่งโซนแฟบเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิเลาะถ่ายคลิปแล้วก่อนจึงสิมาซื้อเครื่องให้หลานแล้วก็ไปเช็คบิลเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งโซนแฟบเนาะโซนอ่าเครื่องใช้ในครัวเรือนซันไลต์ก็ยังคงเป็นสินค้าที่นำเข้าจากไทยแฟบเอ่ยอะไรเอ่ยยังคงมีคือเก่าเนาะนี่ดาวนอกดาวนี่ยังคงมีเหมือนเดิมโอโม่เปาแต่ว่าแฟบตัวนี้หอมทุกคนราคาห้าสิบห้าพันกีบประมาณอืมร้อยกว่าบาทเนาะ คอมฟอร์ตเอ่ยอะไรเอ่ย บีชยังมีอยู่เนาะ อันนี้ส่วนหลายเป็นพวกแฟบแบบนี้ฮะที่เป็นสินค้าไทยเบิดเลยนะทุกคน เนาะ อันนี้จะเป็นโซน เครื่องใช้ในบ้านนะ คนกะบ่ได้หลายปานใดเนาะแต่ก็มีอยู่สำหรับคนที่ มีเงิน <laughs> คนรวยเพิ่นมักมาซื้อของอยู่ห้างเนาะ แต่ว่าน้องลี่มักของอยู่ห้างอย่างหนึ่งก็คือมันสิมีแบบของตะมุตะมิแบบนี้หลายเนาะมันเบิ่งแล้วเป็นตาฮักดี แต่ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอก นี่เดี๋ยวมาเบิ่งข้าวก่อน ข้าวนี่มีบ่นำข้าวจากไทย อันนี้ข้าวเจ้าคัดพิเศษเป็น ข้าวเจ้าลาวเฮาเองเนาะอยู่เวียงจันทน์ ข้าวส่วนหลายจะเป็นข้าวลาวเฮาเองเด้อทุกคนเด้อ นี่ แต่ว่าจะตั้งแบรนด์เนาะ ส่วนหลายจะเป็นข้าวจากลาวเฮาเอง ข้าวกองยอดซำอันนี้เป็นข้าวจากซำเหนือ อันนี้ก็บ่เคยกินจากเทื่อบ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดสิแซ่บบ่เนาะ โอ้อันนี้มี มีข้าวญี่ปุ่นเด้อทุกคน เนาะข้าวญี่ปุ่นมีเด้อเนาะ ดอยคำ อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นโอ้เน่ๆๆสินอันนี้ก็จะเป็นสินค้าจากไทยทุกคนเป็นข้าวก็ยังคงมีอยู่เนาะ เนี่ยข้าวญี่ปุ่นก็มีเด้อเนาะ อันนั้นจะเป็นโซนไวน์เครื่องดื่มเนาะ หลังจากที่เลาะมาเกือบค่อยแล้วเนาะน้องลี่ได้มาอย่างเดียวนมนมให้หลานเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งโซนสุดท้ายเป็นโซนครีมอาบน้ำแล้วก็ ยาสีฟันทุกคน อันนี้ครีมอาบน้ำเนาะ น้องลี่กับบ่ฮู้และกับบ่เชี่ยวชาญดอกเด้อว่าตัวใดเป็นแบรนด์ไทยตัวใดเป็นแบรนด์ของประเทศใดแล้วทุกคนอันนี้นะน้องลี่บ่ค่อยเชี่ยวชาญเพราะว่ามันเป็นครีมอาบน้ำเด็กเนาะ แต่ว่าที่เชี่ยวชาญก็คืออันนี้เนาะ ยาสีฟันคอเกตเนาะอันนี้ก็คือเห็นอยู่โฆษณาไทยมาตั้งแต่น้อยเนาะอยู่ทีวีมาตั้งแต่น้อยเลยทุกคน ก็ยังคงมีอยู่คือเก่าเด้อเนาะ นี่ นี่เทพไทยเอ้ยอันนี้น้องลี่ก็เห็นอยู่ในโฆษณาอยู่ทีวี เนาะ แล้วก็เกลือ อ่าเซนโซไดอันนี้ก็คือกัน เนาะ เห็นแล้วก็ดอกบัวคู่นี่เห็นเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะแต่ว่าเป็นของเกาหลีญี่ปุ่นก็มีได้เด้ เฮ้ แล้วก็ของจีนก็มีคือกันเนาะ นี่แป้งก็จะเป็นแป้งตัวนี้ Baby My Care มามิโปโกะ บ่เนาะ อันที่เฮาคุ้นตาประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวน้องลี่ขอตัวซื้อของให้หลานก่อนทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนซื้อเครื่องแล้วเนาะ ตอนนี้น้องลี่ซื้อของเรียบร้อยแล้วทุกคน อ่า ได้ขนมอันนี้มาเนาะ บ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าหยัง เนาะได้มาอันนึง แล้วก็ ซื้อขนมไปต้อนเมนยูอันนึงเนื่องจากว่าตอนแรกสิมากับแม่ แล้วที่นี้แมนยูให้มานำงองแงก็เลยว่าแม่บ่ได้มาน้องลี่ได้มาคนเดียวเนาะ แล้วก็ ซื้อนมไปให้หลาน ซื้อนมไปให้หลานทุกคน ตอนนี้น้องลี่อยู่ฮ้านอ่าเครื่องดื่มเนาะน้องลี่สั่งเครื่องดื่มมากินถึงสิแบบเจ็บคอกระตามเพราะว่ายากแหงละอดหลายมือแล้วทุกคน แต่ประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วทุกคนเนาะน้องลี่ก็มาถ่ายตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะ บรรยากาศคนมื้อนี้กะบ่หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ก็ถือว่ามีคนเนาะถ้าเป็นมื้อเข้าการก็สิเงียบกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะก็คือยังยังคือเก่าเนาะสินค้าอีหยังก็ยังคือเก่าแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กะที่เป็นสินค้าไทยเนาะสินค้าจีนญี่ปุ่นเกาหลีกะมีเนาะแล้วก็สินค้าลาวเฮาเองก็มีคือกันเนาะอยู่ห้างนี่นะทุกคน สินค้ากะค่อนข้างแพงหลายเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วน้องลี่สิถ่ายตอนเมื่อให้เบิ่งเนาะเนื่องจาก เอฟ ซี ขอมาหลายว่าเออถ่ายถนนอัปเดตถนนที่เวียงจันทน์ให้เบิ่งได้ว่าซะเนาะเดี๋ยวจัดให้ทุกคนโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าถามว่าเป็นอย่างคือใส่แมสน้องลี่บ่สบายเด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย